EP นี้พิเศษอีกแล้วครับ เพราะวันนี้เนี่ยเราจะไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งอาชีพ ผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารธกสครับ วันนี้ทำไมระดับผู้ช่วยผู้จัดการถึงต้องมาทำธุรกิจเดี๋ยววันนี้ไปทำความรู้จักกับเธอกันนะครับ สวัสดีครับ ผมยศจันทนาเสวีครับผม
โค้ชน้ำกัญจนาศรีมหาพรหมค่ะ
วันนี้เราสองคนนะครับ จะมาทำความรู้จักกับแขกรับเชิญพิเศษของเราครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวิภารัตน์นิทัศน์วิจิตรนะคะ ปัจจุบันเป็นพนักงานธกสค่ะ อายุ 54 ปีค่ะ อยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
อาปากค้าง54ไม่จริง แสดงว่าถ้าเป็นพนักงานธกส54อีก6ปีเกษียณป่ะ
ใช่ค่ะอีก6 ปี
อืม
ใกล้เกษียณแล้ว
ใกล้เกษียณ
เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจด้วยไหมฮะ
เกี่ยวที่สุดเลยค่ะ
ตอนนี้วางแผนเกษียณไว้
ใช่ค่ะ
ก็เลยเข้ามาทำธุรกิจเครือข่าย
ใช่
อย่างเดียวเลยป่ะ เพื่อชีวิตหลังเกษียณอย่างเดียวหรือชีวิตปัจจุบันก็เกี่ยว
เกี่ยวด้วยเหมือนกันค่ะ เกี่ยวด้วย
ยังไงฮะ
ก็คือตอนนี้ทำงานตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการสาขาค่ะ เวลารายได้โอนเข้าบัญชีอะค่ะ มันเหลือนิดเดียวมันไม่เหมือนมันไม่เท่ากับในสลิปเงินเดือนเงี้ยค่ะ
คือ
มันหักค่าใช้จ่ายหมดเลย
เขากล้ามาหักเราได้ยังไงพี่พา
เพราะเราเป็นหนี้เขาอะค่ะ
เอา
อืม
ไม่ว่าจะหนี้บ้านหนี้รถเงี้ยค่ะ แล้วส่วนใหญ่ก็บัตรเครดิต เพราะเราคนมีเครดิตเนาะ
คนมีเครดิตคนเครดิตดี
ใช่เครดิตใช่
แต่ว่ามันมีผลกับเงินเดือน
ใช่
ผมเริ่มนึกปัญหาของพี่พาออกแล้ว อีก6ปีตัวเองเกษียณ
ปีเกษียณ
อืม
จะต้องได้เงินของพี่พานี่เป็นบำเหน็จเป็นเงินก้อนหรือเป็นบำนาญ
เงินก้อนเงินก้อนค่ะ
ได้เป็นเงินก้อน
เงินก้อน
มันพอดีกับหนี้ไหม
มันก็ไม่พอดี
ไม่พอดีกับหนี้ด้วยแสดงว่าที่เขาหักอยู่ตอนนี้ในวันที่ตัวเองเกษียณก็เกิดปัญหาเลย
ใช่ ใช่ค่ะเกิดปัญหาเลย
เพราะหักไม่พอแล้วก็จะไม่มีรายได้ต่อเนื่องจากนั้นด้วย
ไม่มีรายได้ ใช่ค่ะ
เพิ่งคิดเรื่องนี้ได้ว่าจะต้องหารายได้เสริมหรือคิดได้นานแล้วครับ
คิดได้นานแล้วค่ะ
จริงนะ
พอเรากลับจากที่ทำงานเนาะก็มานั่งอยู่ในห้อง ก็คิดละวิภารัตน์เราจะทำตัวแบบนี้ไม่ได้ละ เราต้องมีรายได้อื่นเสริมเข้ามาเนี่ยค่ะ
เพราะเราจะกู้อย่างนี้ไปได้อีกสักนานเท่าไหร่ถูกไหม
ใช่ เราจะรอรับเบี้ยยังชีพ600 700ไม่ได้ละ ถ้าจบ เกษียณออกมาเนี่ยค่ะ คือมีน้องคนหนึ่งอะค่ะ ที่ไม่รู้จักทางรู้จักทางออนไลน์นะคะเขาทักมาในเฟซอะค่ะ
อืม
ไม่ได้เป็น
ไม่รู้จักกันมาก่อน
ใช่ค่ะ
อืม
อยู่ดีๆก็ทักฉันเข้ามา
ใช่ค่ะ
โอ้โหใจถึงมากๆไม่ใช่เขานะตัวเองนะใจถึงมากๆ
สุดยอดอะ จุดไหนล่ะที่เอาละตัดสินใจละทำละ
เอาละ ทำละก็คือโปรเจกต์ปลดหนี้แหละค่ะ
ได้
เรา
อ่า
ข้อมูลมา
มั่นใจแล้วค่ะใช่
จนแบบตอบโจทย์ได้เอ้ยถูกกฎหมายแฮะ
ใช่ค่ะ ตัวกฎหมาย
ผู้บริหารรู้จักหรือยังตอนนั้น
รู้จักค่ะ
รู้จักผู้บริหารแล้วคือได้ข้อมูลมาระดับหนึ่งแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็รู้ว่าเอ้ยตรวจเช็คจาก Google ด้วยตัวเอง ผมชอบช็อตนี้มากเลยนะทุกคน คนน้ำนึกภาพออกไหมมีคนไม่รู้จักทักเข้ามาให้ข้อมูล
อืมใช่
ไม่ได้เชื่อสักทีเดียว แล้วก็ไม่ได้ทิ้งสักทีเดียวไปค้นหาต่อ จนมันตอบโจทย์เราได้ แล้วก็เริ่มลงมือทำ
ลงมือทำ
น้ำสงสัยจุดหนึ่งด้วยค่ะอาจารย์ก็คือว่าเราศึกษาอยู่นานแค่ไหนพี่พาตัดสินใจทำเลย
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
อาทิตย์เดียวเอง
โอ้อาทิตย์เดียวด้วย
โอ้โห
โอ้นี่ใจถึงสุดๆ
อาทิตย์เดียว
ไม่เสียเวลา6 ปีฉันวางแผนเกษียณฉันตัดสินใจทำเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอด
พอเริ่มต้นมาราบรื่นอย่างที่คิดไหมครับ
ราบรื่น ไม่ราบรื่นค่ะ
อืม
<laughs> มันอยู่ที่ว่าใครจะยึดมั่นยืนหยัดต่อได้ คนคนนั้นสำเร็จ แล้วตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์พี่พาเลือกใช้วิธีการไหนครับ
ตอนนี้พี่ออนไลน์อะค่ะ
อือฮึ
ออนไลน์
อืม
เพราะทำงานประจำต้องออนไลน์ก่อน
อ๋อผมก็ลืมไปเลยเรายังเป็นข้าราชการอยู่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ เรายังเป็นคนที่ต้องทำงาน ตลอดเวลา
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ทำไหม
ทำค่ะ
ก็ทำ
อื
ครับ
ม
ทำตลอดเลย
ทำตลอด
แล้วออนไลน์ทำตอนไหนอ่ะ
ก็หลังเลิกงาน
อ๋อ
สัก 2 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
2 ชั่วโมงต่อวันก็ประสบความสำเร็จได้หลายคนอาจจะมองหาโอกาสอยู่เหมือนกับพี่พาก็เป็นได้
ค่ะ
สำหรับคำถามสุดท้ายของผมเลยที่ผมอยากรู้จากพี่พานะ ก็คือตอนนี้พี่พามองเห็นแล้วใช่ไหมว่าชีวิตหลังเกษียณของพี่พาจะเป็นยังไง
คือ ชีวิตหลังเกษียณของพี่ต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอะค่ะ
รู้สึกว่าถ้าฉันฝากชีวิตไว้ที่นี่ตั้งแต่ตอนนี้เกษียณไปสบายแน่นอน
อืม
ผมก็เชื่ออย่างนั้นครับ ผมก็เชื่อว่าพี่พาทำได้แน่นอน จดจำไว้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนพูดเก่ง ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์การทำงานสูงๆ ไม่จำเป็นว่าฉันจะต้องทำธุรกิจเครือข่ายมาแบบเท่านั้นเท่านี้ ใครก็สำเร็จได้